วันนี้ มาโชว์เพลงประกอบ เป็นยังไงบ้างคะตัว character สตาร์ด้วย
ค่ะก็วันนี้พวกเรา 4eve ได้โชว์เพลง Smash or Pass ครั้งแรกเป็น OST ของแอนิเมชันภาพยนตร์เรื่อง Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบค่ะ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากๆเพราะเราก็ได้เต้นกับน้องๆ เจี๊ยบทั้ง 7 ตัวด้วยรู้สึกว่าน้องๆ น่ารักมากเลยค่ะ
อย่างแต่ละคนก็มี character เหมือนน้องเจี๊ยบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใครมี character เป็นยังไงบ้าง
เริ่มจาก
เริ่มทุกคนใช่ไหมคะโอเคของพันนะคะก็เป็นน้องสตาร์ค่ะ เป็นแบบว่าน้องเจี๊ยบตาเฉี่ยวมีความน่ารักดุดัน ซึ่งน้องเป็นคนแบบเฮ้ย อารมณ์ปี๊ดง่ายมาก แต่ว่าเขาก็มีความขี้อ้อนน่ารัก
ค่ะฝ้ายนะคะ เป็นน้องพาโดค่ะ น้องพาโดเป็นลูกเจี๊ยบที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็แม่นยำค่ะ แล้วก็เป็นตัว support เพื่อนๆหลายๆคนค่ะ
ของอ้ายค่ะ เป็นลูกเจี๊ยบที่ชื่อว่าทวิกค่ะ ทวิกก็จะเป็นลูกเจี๊ยบที่เป็นตัวที่คอยสร้างพลังบวกให้กับพี่ๆทุกคน คอยมอบความอบอุ่น ด้วยความที่น้องจะตาหวาน ตาแหวว แล้วก็ตากลมโตค่ะ ก็จะเป็นความน่ารักในกลุ่มค่ะ
ค่ะของตาออมค่ะ สีน้ำเงินน้องพัฟค่ะ น้องจะแบบทุกคนจะไม่ค่อยเห็นตาเขาเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยลืมตาขึ้นมาเขาขี้เศร้าแต่ว่าวันนี้คือเขาแบบเอาผมขึ้นนิดนึงแบบเต้นด้วยกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ค่ะ เป็นตัวขี้เศร้า
ค่ะของไม้นะคะเป็นน้องเทอร่าค่ะ เป็นพี่ใหญ่แต่ว่าตัวจิ๋วใช่ก็จะเป็นแบบตัวที่ฉลาดแล้วก็มีความยุติธรรมประมาณนั้นค่ะ
ส่วนของหน้าเป็นน้องลีฟค่ะ เป็นสีเขียวก็น้องจะมีความขี้กลัวนิดนึงขี้ตกใจค่ะแต่ก็ นั่นแหละค่ะ แต่ก็พร้อมสู้เวลาไฟกับเพื่อน
ค่ะสุดท้ายนะคะโจรินเป็นตัวน้องทินนั่นเองคือ character น้องทินเนี่ยก็จะคือเป็นลูกเจี๊ยบสุดแบบสุดเป๊ะนิดนึงอะไรเงี้ยหลายคนก็จะบอกว่าเออน้องมันจะนิ่งๆแบบเก๊กๆเหมือนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องไปรอลุ้นกันค่ะว่าจะเก๊กขนาดไหน
ให้เชิญชวนทุกคนมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะก็ยังไงฝากภาพยนตร์เรื่อง Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบด้วยนะคะ เข้าโรงแล้ววันที่ 5 กันยายนนี้ค่ะ แล้วก็ฝากเพลงของพวกเราด้วย Smash or Pass เป็นเพลง OST นะคะ ไปฟังกันได้ค่ะ
พูดถึงซิงเกิลใหม่ของ
เลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ซิงเกิลใหม่ของตัวเองบ้าง
4 ล้านวิว
4 ล้านวิวแล้ว
ใช่ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ support เพลงใหม่ของพวกเราคิดคิสนะคะ ก็ตอนนี้4 ล้านวิวแล้วก็ คาดหวังให้มันไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็มี challenge เต้นด้วยนะคะ คิดคิดก็ฝากไปเต้นกันได้นะคะ ติดแฮชแท็กคิดคิด challenge ได้เลยค่ะ
อย่างเพลงนี้ได้พี่มาริโอมาเป็นพระเอก MV ให้ด้วยเป็นยังไงบ้างคะร่วมงานกับพี่มาริโอ
พี่มาริโอน่ารักมากๆแบบส่วนตัวพวกเรา4EVE ก็เป็นแฟนคลับตัวยงพี่เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมาเจอตัวจริงที่เขาแบบ nice มากๆแล้วก็เป็น professional มากๆก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าไปชมความหล่อความน่ารักของพี่มาริโอด้วยนะคะใน MV ของพวกเรานะคะคิด
เขินไหมคะพอทำงานเล่น MV
เขินพี่โอไหม
จริงๆเขินมาก
สุดๆเขินมาก พี่โชนค่ะ พี่โชน
บรรยากาศการทำงานเป็นไงบ้างกับพี่มาริโอเป็นที่แกล้งพี่อาร์มอะไรยังไง
บรรยากาศทำงานดีค่ะ รู้สึกว่าพี่โอแบบว่า ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเกรงหรือว่าไม่ทำให้รู้สึกแบบอึดอัดตอนช่วงทำงานแหละพี่โอแบบว่าเขาด้วยค่ะพี่โอแบบว่า friendly มากๆค่ะ แล้วก็แบบละลายพฤติกรรมกับเราได้ง่ายมากเลยค่ะรู้สึกว่าทำงานได้ราบรื่นมากๆ
อย่างก่อนหน้านี้สี่สาวก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตของพี่บิวกิ้นมาด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อย่างล่าสุดมีหนูมีพี่แฮนพี่โจพี่ไมค์ค่ะ ก็ได้ไปร่วมคอนเสิร์ตของพี่พีพีบิวกิ้นมา ก็สนุกดีค่ะ เป็น 2 วันที่คิดว่าน่าจะสนุกมากๆ เป็นคอนเสิร์ตที่คนเยอะมาก แล้วก็production อลังการมากค่ะ วิ่งกันตาเหลือกอยู่เหมือนกันค่ะ
มันแบบ energy มันขนาดไหนเนาะแฟนๆเยอะมาก20,000เป็น20,000เนาะ
เยอะค่ะ เยอะจริงๆแบบมวลมหาประชาชนจริงๆค่ะ <laughs> มันใช้คำนี้ได้เลยนะ เพราะว่าเหมือนพอพวกเราขึ้นไปใช่ไหมคะ มันก็แบบเรียกว่าอะไรแฟนๆพีพีบิวกิ้นเขาเยอะมากๆ แล้วเขาก็ energy แบบล้นเหลือมากๆ พวกเราก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้
ก็เป็นครั้งหนึ่งเนาะที่เห็นคนเยอะขนาดนั้น จะมีโอกาสไหมเราเจ็ดคน คอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้
โอ้
ต้องไหว้เนาะเพราะว่าช่วงกุมภาที่ผ่านมาเราก็เพิ่งจัดไปแฟนๆก็เรียกร้องสิ้นปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไร
ก็จริงๆจริงๆคอนเสิร์ตหน้ายังไม่รู้แต่ว่าคอนเสิร์ตพวกเราก็จริง ๆ หาดูได้แล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ หาดูได้ที่ไหนคะ
สามารถ
อุ้ยพูดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ เออมี
เอาเป็นว่ามีรายการ
ให้ติดตามชม
อย่างปีนี้ยังจะมีโปรเจกต์พิเศษอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหมคะนอกจากนี้
ด้านไหนเหรอคะ
ได้หมดทุกด้านเลย
ไม่ว่าจะด้านไหนก็รอติดตามนะคะ
รับรองว่ามีให้
ใช่
แน่นอน
คือมีอ่ะมันมีแน่นอนแต่ว่าพวกหนูอาจจะไม่ได้เป็นคนพูดก่อนได้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ไม่พูดก่อนไม่ใช่อะไรพวกหนูก็ลืมเหมือนกัน งานเยอะ
เป็นด้านไหนบ้างแบบแสดงเพลงภาพยนตร์
น่าจะมีครบทุก
ใช่ ครบรถแน่นอน
ไม่ต้องพูดพยักหน้าก็ได้ พยักหน้าว่ามีเนาะรอติดตาม เพราะว่ารู้ว่าแบบงานเยอะมากเด็กๆแต่ละคน มีเวลานอนไหมลูก
มีค่ะมีอยู่ค่ะ
โอเค มีอยู่เนาะ
มีอยู่ค่ะ
โอเคมีเวลาดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ ได้อยู่แฟนๆต้องเป็นห่วงไหมคะ มาบอกอะไรดี
support ค่ะ support support เรื่อยๆ support เรื่อยๆเป็นกำลังใจ
เอาจริงๆ
ใช
ใ
แค่
่
ช่
สุขภาพ
เห็นแฟนๆทุกคนยังคงมาตามพวกเราในทุกๆงานก็ดีใจมากแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ จริง ๆ คือเราไม่ได้ห่วงแค่ตัวเองหรอกเราก็ห่วงเขาเหมือนกันเพราะว่า
อืม
บางคนคือคุ้นหน้าคุ้นตาเลยเจอกันทุกงานเลยนะ ยังไงได้หลับแน่นอนไหมอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงเขาเหมือน
ใช
เพราะ
่
กัน
ถ้าเราไม่อ่อมเขาก็ไม่เหนื่อยไง
ใช่
เราเป็นกำลังใจให้กันละกันละกันค่ะ
โอเคสู้กันต่อไปนะคะ ฝาก งานน้องๆด้วย เห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ